แฮกเกอร์สาว Silver Wolf กลับมาแล้ว และซื้อไอดีดองโลในราคา 600 บาท เพื่อมาสุ่มกาชา Silver Wolf มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ ตูมตามช็อป ร้านขายไอดีดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่ 10 บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับไอดีดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อป สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะ ผมจะมาซื้อไอดีดองโรในราคา 600 บาทจากเกม จะถูกมีการเปลี่ยนแปลงโดยตลอดเวลานะครับ วันที่ผมถ่ายทำเนี่ย วันที่ผมทำคลิปเนี่ยผมเจอราคาประมาณนี้ แต่ในอนาคตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ ให้ทุกคนได้ทราบกันดีก่อนเลยนะ แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาซื้อ ID ในราคา 600 เนาะ ซึ่งราคา 600 เนี่ยได้อะไรบ้างนะฮะ นี่เลย 21,000 เจม คือได้การันตีแน่ๆว่าคุณได้ 21,000 เป็นต้นไป ก็ไปลุ้นอีกทีว่า 21,000 เท่าไหร่นะฮะ ตั๋วเงินเนี่ย 105 ใบ ตั๋วทองเนี่ยอีก 20 ใบ เลเวลตัวละครเนี่ย 45 บวกๆนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มตัวละคร Silver Wolf มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้ Silver Wolf แบบเป็นยังไงบ้างนะ แต่ก่อนอื่นเลย ซื้อก่อนเลยมาฮะ เน่600 นะ เอาละนะ 3 4 เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลย เดี๋ยวเราจะเอา ID ที่ได้นี้ไปกรอกในเกมกันนะครับผมไปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับทุกคนและนี่นะฮะก็คือ ID ที่เราได้มาครับ มาดูกันเลยดีกว่า และนี่เลยเลเวล50 แล้วนะครับผมเลเวล50 แล้วนะครับไหนขอดูตัวละครหน่อยซิว่ามีตัวอะไรกันบ้าง นี่ตามนี้นะครับ ตัวละครมีตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู gem หน่อยว่ามีเท่าไหร่ ไหนดูซิโอ้โห27,000นะครับผม มีตั๋วเงิน 117 ใบนะฮะ และตั๋วทอง 11 ใบนะครับผม อ่ะ อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา Silver Wolf อย่างที่บอกไว้เลยนะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ Silver Wolf ใน roll ที่เท่าไหร่นะครับ เอาละ แล้วตอนนี้หลายคนก็พร้อมแล้ว ผมเองก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลย เป็นธรรมเนียมครับ เราจะสุ่มตู้นี้ก่อนนะครับ สุ่มตู้นี้ก่อนนะ ไปครับ 3 4 10 โลแรกทองเลยไหม ทองเลยไหมยังไม่มานะฮะไม่เคยมาเร็วเลยตู้เนี้ย20 โลถัดไป ยังไม่มีท่าทีนะครับ มาเร็วหน่อยได้ป้ามาเร็วกว่า ที่กำหนดไว้30ยังไม่ออกผมว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมแน่นอน40 โลแล้ว จริงเลยฮะถ้าอย่างนี้ และมากันที่50 โลครับไป มา ลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวหลุดเลทเป็นตัวอะไรนะฮะ เราจะได้ตัวอะไรกันไปดูกัน มาฮะ อ่ะ จะเป็นใครจะเป็นใครโอ้ยยังไม่ใช่2 3 4 5 6โอ้7ยังไม่ใช่8 9และ ใคร โอ้คลาร่านะครับผมคลาร่านั่นเอง โอเค ได้คลาร่ามานะฮะมาฮะตู้ Silver Wolf นะครับผมมาดูกันมาลุ้นกันว่าผมจะได้ Silver Wolf roll ที่เท่าไหร่10 roll แรกออกเลยได้ปะ30มา อุ๊ยมันไม่มา skip เลย ยังไม่มา อะไรกันครับเนี่ย ไปต่อ20 โล ทองโอ้ยไม่ออกเร็วเลยอ่ะโอ้โห30 โล โอ้โหไม่ออกเร็วเลย อ่ะ40อ่ะ น่าจะยังไม่ออกเหมือนเดิม นั่นไงเหมือนเดิม50 โลแล้ว ผมว่าซอฟพิตตี้ถ้าอย่างเงี้ย60 โล ชัดเลยซอฟพิตตี้นะครับทุกคน70ถ้าลึกอย่างเงี้ยอย่าหลุดนะ ลึกไม่ว่าแต่อย่าหลุดนะ และ80 โลครับมาลุ้นกันครับว่าจะได้ Silver Wolf หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วจะได้ Silver Wolf ไหมนะ จะได้ Silver Wolf ไหมนะ ยังไงจะเป็นใครจะเป็นใครกัน จะ Silver Wolf ไหมนะ อันนี้น่าจะเป็น roll ที่71นะครับทุกคน71นะ72 73 74 75 76 77โอ้โห78 อุ๊ย โอ้โหหลุดเล่จือ <laughs> จิต ทำไมอ่ะ Silver Wolf มาหายไปไหนอะ <laughs> อะไรวันนี้ <laughs> โอ้ไม่นะโอเค ถือว่ามีการันตีแล้ว การันตีแล้วมา ไม่เป็นไรนะเรามีการันตีแล้ว เอามา10 โลแรก ไปทองเลยทองทอง จะให้ทองก่อนไม่ได้เลยเนาะ20 โล ออกเร็วหน่อยเฮ้อะ เนี่ยลึกแล้วยังหลุดอีกอ่ะซวยซ้ำซวยซ้อนนะเนี่ย30มาเลยโอ้ยไม่มาเลยอ่ะ40มาหน่อยมาหน่อยโอ้ยจะมีออกก่อนได้ไหมเนี่ย50โอเคทุกคนผมโปงละอ่ะไม่เป็นไร ซอพิตตี้เนาะมาซอพิตตี้ก็ซอพิตตี้60แล้วนะ70มันต้องอย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้เค็มอะไรขนาดนี้เนี่ย80โอ้โห เจ็บมากๆกว่าจะมาทุกคน มีปาฏิหาริย์เบิ้ลไหม เบิ้ลทองอะไรเงี้ย มีเบิ้ลไหม อ่ะขอเบิ้ลหน่อยได้ปะถ้าจะขนาดนี้71 72 73มาแล้ว74อ่ะขอเบิ้ลได้ไหมอุ้ยตกใจไม่ใช่เบิ้ล4ดาวนะ2 3อุ้ยตกใจ โอเคครับ ได้แล้วแต่ว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หมายถึงว่าดวงนะคือแบบไม่ค่อยคุ้มเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้ไร้คนซะหน่อยละกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่ออกแต่ก็ถือว่าสุ่มไปละกันเนาะเผื่ออาจจะออกก็ได้ใครจะไปรู้นะ10โลแรกออกเลยได้ไหมล่ะ ให้ชื่นใจหน่อยเนาะไป โหไม่มาเลยอะ หรือก็จะมีแบบโผล่มาให้เห็น20โล ออกเร็วหน่อยไม่ได้หรอนะดวงวันเนี้ย <laughs> 30ละอะ มาเลย โอ้ไม่ออกเลยอะทุกคนดูดีดวงซวยมากเลยผมเนี่ยโอเคทุกคนขอพักตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่า มันเหลือแค่1,000 เดียวแล้วเราจะไปตู้นี้ก่อนแล้วค่อยกลับไปสุ่มตู้นี้ใหม่นะครับผมเพราะว่าตู้นี้เรามี82ใบเลยนะเราจะเอาเศษเกลือจากตรงเนี้ยมาสุ่มตู้ไร้คนอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะผมไม่เอาจือผาดไม่เอาคาร่าแล้วอย่าหลุดตัวซ้ำมาก็พอไร้โคนก็ได้ไม่ว่ากันเนาะป่ะ โอเคนะ เอาละนะฮะ3 2 1 10โลแรกทองเลย ไม่เคยเป็นอย่างที่พวกบอกไว้เลย20โล30โล 40 โล โหเค็มมากเลยเนี่ย50 โล จี๊ด60 โลแล้ว70อะมายัง ไม่ออกนะ80แล้วทุกคนอันเนี้ยต้องมาละ มา อย่าเอาตัวซ้ำอย่าเอาคาร่ากระจิวผาดมาไลท์โคนก็ได้หรือตัวอื่นๆก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวซ้ำนะขอละ อย่าให้ได้ซวยไปมากกว่านี้อีกเลยนะเกมนะ ดวงวันนี้ถือว่าแบบไม่ค่อยดีแล้วอ่ะอย่าให้ซวยไปมากกว่านี้อีกเลยนะเกมนะ โอเค2 3 4 5 6โหลึกด้วยอ่ะ7อุ้ยตกใจ8 9ใครอ่ะโอ้ไลท์โคน ไลท์โคนนะทุกคนได้ไลท์โคน โอเคอยู่ได้ไลท์โคนนะครับ มากลับมาที่ไลท์โคนเอ้ยถูกแล้ว อ่ะกลับมาที่ไลท์โคนอีกรอบนะครับผม ปาฏิหาริย์เนาะ ไปขอร้องนะ โอ้ยไม่ออกเลยอะอะไรวะ จะไม่ให้หน่อยเหรอ แลกได้อีกไหมไม่ได้ด้วยโอเค โอเค41เกลือ42เกลือ43เกลือ44หมดแล้วนะ ว้าจบละ โอเคทุกคนก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันหน่อยดีกว่าและนี่ก็คือตัวละครที่เราได้ไปนะฮะตามนี้เลยนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าใครได้ E อะไรบ้างนะครับ นี่ฮุกนะ กุยในชูชางนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นทางด้านของเฮอร์ท่า E อะไรเอ่ยดูหน่อย เฮอร์ท่า E 3เลยนะครับ
インスピレーションとは何かって？そんなの1分に数千回発生してる脳波のことでしょ。
เฮอร์ท่า E 3นะครับ ไปกันทางด้านของ เซอร์วอล E 2 นะ
ロック以外本当に私のものなんて。
ไปทางด้านของชิงคิวนะฮะชิงคิว E 1
人生のどの瞬間もパイを出す時みたいにハラハラでドキドキだよ。
มากันทางด้านของ ฮันยา E 3 นะครับผม
ぼんやりとした予兆の中で一つの星が私を照らした。
แล้วก็ทางด้านของเปล่า
目の前の道に集中してこそ遠くへ行けるのです。
E2 ซัมโป E1
人の過去はどれも興味深い。そうでしょう。
กุยในเฟินไม่มีอ่ะ แล้วก็มาทางด้านของลิง E3
一人の時間は安心できる。
一人の時間は安心できる。
หมดยาง แล้วก็เป็นคาร่านะฮะ ตัวละคร 5 ดาว Silver Wolf นะครับ เจือผาดนะฮะ ตันเหิง อันนี้ไม่มี แอสตา E โอ้แอสตา E 6 เลย
一つ一つの星が奇跡なの。
แอสตาเรา E 6 เลยนะ
一つ一つの星が奇跡なの。一つ一つの星が奇跡なの。
โอเค หมดยัง อ่ะ มาร์ช E1
うちの過去、少しずつ増えてるね。
โอเคครบแล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับ ID นี้เนาะ ก็เรียกได้ว่าถ้าถามว่าเกลือไหม ผมก็ยอมรับตรงๆว่าเกลือมากเลย โอ้โห แบบ 80 ตลอดเลยอะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ไลโคนก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าก็คุ้มอยู่แหละกับ gem ขนาดนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจดีนี้นะครับ ผมจะมีกิจกรรมร่วมสนุกเนาะ ดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆ มาถึงแล้ว วู้ฮู้